สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวของช่องสาระบรรทัดไหนของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาพบกับลำโพงตัวจิ๋ว แต่ไม่จิ๋วเลยนะครับของ Soundcore นะครับ Anker Soundcore Motion หนึ่งร้อย นะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ พลังเสียง ยี่สิบ วัตต์ Stereo Sound นะครับ Playback Time อยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ที่ volume ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มีดีอะไรบ้างนะครับ ขนาดพกพานะครับ สามารถหิ้วแบบนี้นะครับ มีสายคล้องแบบนี้ หิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการกันน้ำที่ ipx เจ็ด นะครับ จมน้ำได้นะครับ มาดูดีไซน์ของเขากันดีกว่านะครับ ตรงนี้สีดำแต่ว่าจะมีลูกเล่นนะครับ เป็นสะเก็ดดาวสีออกฟ้าๆนะครับ เนื้อสัมผัสเป็นยาง แต่ว่าไม่นิ่มนะครับ มีความจับถนัดมือ ด้านบนนะครับ ประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม pair บลูทูธนะครับ บวกลบ volume นะครับ แล้วก็ boost bass นะครับ play pause ปุ่มบวกลบเนี่ยจะมี trick ในการกดอยู่นะครับ ก็คือเป็นการกดเพื่อเปลี่ยน track ได้นะครับ ดีไซน์รอบตัว ด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติก สีพูดได้ไหมว่าเป็นโครเมียมครับ แล้วก็โลโก้ของ Soundcore นะครับ เป็นเงาๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ สีดูทึมๆ เท่ๆดีนะครับ ทำเป็นตะแกรงออกมาได้เหมือนโลหะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นจุกปิดพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ เอ่อ กันน้ำได้นะครับ ปิดให้สนิทนะครับ อีกด้านหนึ่งคือเป็นส่วนของหูหิ้วนะครับ ที่เป็นผ้าแข็งแรงนะครับ อย่างนี้ครับ ด้านนอกจะเป็นสีดำเป็นลายของผ้านะครับ แล้วก็ด้านใน สีจะอ่อนกว่าหน่อยนะครับ เป็นเกรย์ๆนะครับ สว่างๆ ดูเท่ดีนะครับ ด้านหลัง เนื้อสัมผัสจะเป็นลักษณะคล้ายๆด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีสะเก็ดดาว สีฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการดีไซน์เป็นตะแกรงนะครับ เป็นพลาสติกของตัวเบสนะครับ ด้านล่างมีปุ่มยาง ตรงนี้สัมผัสเป็นยางหมดนะครับ เหมือนด้านบนนะครับ แล้วก็มีปุ่มยาง สี่ จุดนะครับ เพื่อความคงทนของการวางนะครับ ดูมาแล้วนะครับ ผมค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ ทั้งเรื่องพลังเสียงขนาดกระทัดรัด แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวเล็กแต่ได้ระบบเสียงสเตอริโอนะครับ ยี่สิบ วัตต์ เสียงเพราะนะครับ มีแอปพลิเคชันให้ใช้งานนะครับ แอปพลิเคชัน Soundcore นะครับ มี preset เสียงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะครับ ก็จะมี Signature นะครับ แล้วก็ Bass มี Voice มี Vocal อะไรประมาณนี้ครับ มีให้เลือก แล้วก็มี Custom ของตัวเราเองนะครับ แต่ก็ต้องล็อกอินเป็น User นะครับ ถึงจะปรับได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ระหว่างที่เขากำลังหาอุปกรณ์อยู่นะครับ เมื่อต่อติดแล้วก็จะมีเสียงดังอย่างสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเพลงนะครับ จะเล่นสั้นๆหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างกลัวลิขสิทธิ์เล็กน้อยนะครับ นะครับ ผมจะเร่งเสียง
Honestly, what will become of me? Don't like reality, it's way too clear to me, but really, life is dead.
นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็เร่งไปถึงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เปิดโดย iPhone เอส อี รุ่นแรกนะครับ อีกสักครั้งนะครับ
Why do how could this come to an end? Flames to die.
นะครับ เปิดเพลงให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็คือเสียงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกฟังในห้องคนเดียวก็แจ่มเลยนะครับ แล้วก็พกไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้ สิ่งที่ชอบหลักๆเลยนะครับ ก็คือตัวดีไซน์ของเขา แล้วก็หูหิ้ว การวางที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ได้เสียงสเตอริโอ แล้วก็ปุ่ม control ที่มีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับ อ่า ปุ่ม control ตัวนี้ที่เห็นแสงไฟอยู่เนี่ย เราสามารถเลือกระดับของแสงไฟได้นะครับ ก็คือปิด แล้วก็ low หรือว่าปานกลาง หรือว่าเปิดแบบแจ่มจ้าขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือผมเปิดระดับแสงสว่างที่ต่ำสุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรากดปิดนะครับ ก็จะกดต้องกดค้างสักพักหนึ่ง เสียงปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูดีไซน์กันอีกสักครั้งหนึ่ง สวยไหมล่ะครับเพื่อนๆ สวยดีนะครับ ผมว่าสวยมากเลยแหละ แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อมาจาก อ่า Official Shop ของทางจีนนะครับ ก็เราของนานนิดหน่อย แต่ว่าราคาได้คุ้มเลยนะครับ แล้วก็ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ หรือบางช่วงเวลาเราอาจจะได้ในราคา สองพันหนึ่งร้อย แต่ผมตัวนี้ผมได้มาราคาถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ทั้งโค้ดแล้วก็เหรียญต่างๆ มีสีดำแบบนี้นะครับ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ ให้เพื่อนได้เลือกกัน อ่าผมขอลาไปด้วยตัวน้องเขานะครับอ้ออุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี C to C นะครับ แบบนี้มาให้เรา ส่วนกล่องของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับการโชว์ตัวของน้องเขาอีกสักรอบหนึ่ง ตีลังกาเกลียวนะครับ ตอนเปิดเนี่ยเรากดแค่ทีเดียว แต่ตอนปิดต้องกดค้างสักครู่หนึ่งนะครับ ถึงจะปิด ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ